สาธิตการทำน้ำหยดนะฮะอันดับแรกเราต้องขุดหลุมก่อนนะฮะขุดหลุมลึกพอประมาณนะฮะ ขุดหลุมแล้วโอเคอ้าวน้ำที่ตัดขวดมาเรียบร้อยใส่ถุงใส่ตั้งไว้อ้าว เสร็จแล้วก็ ฝาครอบ ครอบแล้วก็ ยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาอีกหน่อยให้มันขึ้นประมาณซึกคืบนี่แหละอ้าว ใส่เข้าไป ครับ ใส่เข้าไป นี่ก็ใส่ นี่โดยเรา คุมไว้เลย ใส่ให้รอบๆเลย ใส่ให้รอบๆไปเลย ใส่ให้รอบๆไป อันนี้เขาเรียกว่าทำน้ำหยดนะพี่แก้วนะ
ค่ะ
อันนี้หลักการทำงานก็คือน้ำหยดเนี่ยเขาจะเป็นอันนี้มันถูกไอน้ำระเหยมานี่นะระเหยขึ้นมาเสร็จ
เจ้า
เห็นไหมฮะระเหยขึ้นมามันก็จะ กลายเป็นไอ แล้วก็หยดน้ำก็จะเหลือกลางคืนมันเย็นมันก็จะเป็นหยดน้ำตกลงไปข้างๆนี้ทำความชุ่มชื้นให้กับพื้นดิน
เจ้า
นะ แล้วก็เราก็สังเกตนับวันดู น้ำขนาดนี้นะฮะ
จะอยู่ได้กี่วันนี่วะเจ้า
อยู่ได้กี่วันเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ดีพี่แก้วก็ไปเอาน้ำที่วัดเนี่ยนะ ไปตวงดูอีกทีนึงแล้วก็มาคำนวณดูน้ำตรงที่เราเติมเข้าไปเนี่ย มัน ใช้ขวดที่มันมีเครื่องไอ ลิตรนะประมาณ600 ซีซีนะหรือครึ่งลิตร500 ซีซีใช่ไหม มาใส่ดูว่า50 ซีซีเนี่ย ครึ่งลิตรเนี่ย500 ซีซีเนี่ยมันจะระเหยใช้เวลากี่วันนะ อันนี้นี่เป็นการทดสอบไปก่อนนะฮะอันนี้เป็นเรียกน้ำหยดนะฮะ เรียบร้อย นี่ก็ นี่ผ่านกระบวนการเรียกว่ากระบวนการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วแล้วคราวนี้ต้นนี้เดี๋ยวพี่แก้วก็ไปหาใบไม้มาคุมด้วยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีมาดูเรื่องระบบน้ำซึมอันนี้น้ำหยดนะ โดยเราขุดหลุมนะฮะพี่แก้วขุดหลุมเรียบร้อยแล้วก็น้ำเติมเข้าไปนะฮะเติมเข้าไป ซึ่งเราเติมน้ำเข้าไปแล้วอันนี้เราก็เจาะเข็มนะฮะเดี๋ยวเราสาธิตการเจาะเข็มให้ดูอีกทีนะฮะพี่แก้วยกขึ้นมาก่อน เมื่อกี้เราจะทำการเจาะเข็มเนี่ยเจาะรูด้านข้างเนี่ย นะโอเค วิธีการพี่แก้วเอาเข็มตรงนี้ข้างละ2 4ด้าน1 2โอเค1 2โอเค ประมาณนี้ ฝังไปเลยพอละเอาเข็มไว้ก่อน เข็มไว้ก่อนระวังเข็ม สลายเข็มเสร็จแล้วก็เอากบดินนะฮะ เอาดินกบไปดิน กบไปให้มันซุ้มโคนเลยก็ได้ซุ้มๆให้มันเหลืออยู่ประมาณสัก ให้มันรับแสงดูหน่อย เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ใช้ระบบน้ำซึมน้ำที่ซึมเมื่อกี้เห็นซึมไหมที่เราเจาะไปมันซึมไปละมันซึมเข้าไปในรูนะ
เจ้า
เสร็จแล้วน้ำต้นทุนเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมพี่แก้วยกมาอีกทีก็ได้จะได้เห็นชัด
ค่ะ
น้ำต้นทุนของเราก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นี่คือน้ำต้นทุน น้ำต้นทุนที่เหลือไว้อันนี้มันก็จะเกิดเป็นไอระเหยมาแล้วมันไอเสร็จมันก็หยดน้ำมันก็จะไหลออกด้านข้างเหมือนเดิมไปมานี้ทำให้ตรงนี้ชุ่มชื้นนะอันนี้ก็วัดปริมาณเหมือนกันให้พี่แก้ว นี่มีการสาธิตอยู่เดี๋ยวพี่แก้วไปเติมดูว่าน้ำที่ไปขวดเจาะใหม่เนาะนับดูอันนี้ขวดนี้เป็นขวดสาธิต เช็คดูว่ามัน น้ำเท่าไหร่แล้วมันเหลือเท่าไหร่ใช้เวลากี่วันนะจะได้ตอบโจทย์ได้นะอันนี้สาธิตวิธีการทำให้ดูก่อนเชิญเลยครับฝังเข้าไปเลย ฝังเข้ากบดินกบให้มันถึงที่เราเจาะเลย ให้โผล่ที่ข้างบนครับอันนี้เอาไว้สำหรับ รับแดดรับแสงเพื่อให้เกิดไอ น้ำขึ้นมา ไอน้ำขึ้นมาแล้ว นี่ก็กบดินไป กบดินแบบรอบๆกันนะคุมตัวนี้ ซึมแล้วก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้แต่เราทำสักขวดใหญ่ก็ได้ยิ่งดี เติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝา มันก็ซึมไป ดูความชุ่มชื้นบริเวณรอบๆนี่ อันนี้เราทำถ้าเรามีเวลาเราก็ทำ อันนั้นเราจะประยุกต์เอาได้ง่ายอย่างเช่นมีแก้วกาแฟอะไรตรงนี้นะนี่แก้วกาแฟแล้วก็ตัดขวดมาครอบเอานะ นี่
แล้วต้นหนึ่งเอา กี่หลุมมาจ้ะ
ฮะ
ต้นหนึ่งเอากี่หลุมมาจ้ะ
แล้วแต่พี่แก้วขยันนะพี่แก้วขยันก็ทำเยอะหน่อยพี่แก้วบอกไม่มีเวลาทำวันละเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่ระยะยาวพี่แก้วก็ไม่ต้องรดน้ำอะไรบ่อยละเว้นระยะไปเลย นะเดี๋ยวนี้ยุทธการเขาแต่งกิ่งอะไรให้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นพี่แก้วก็ไปหาปุ๋ยหมักเรามีแล้วเนาะ
มีค่ะ
หรือเศษไม้ใบไม้มาคุมแล้วก็เว้นตรงนี้เว้นไว้แสงหน่อย อันนี้เราก็เศษใบไม้คุม ใบไม้คุมโคนต้นคุมรอบๆนี้ก่อนก็ได้นี่เอาคุมที่เราทำ
เอาตัวนี้เหมือนกัน
สาธิตนี่ก็ได้ รอบๆเว้นกลางไว้ ให้เกิดความชุ่มชื้น อันนี้ไม่มีไก่เนาะ
มีเจ้า
อ๋อมีไก่เหรอ
ทั้งหมดอะ
อ๋อมีไก่ป่าใช่ไหม
ค่ะให้หนูพอหัวหน้า
อ๋ อมีไก่แสดงว่าคุมโคนไม่ได้มีไก่ขวดไม่เคลียร์ละอันนี้แสดงแก้ปัญหาไก่ให้ด้วย อ๋อมีปัญหาเลย
เพราะว่าเจ้าคุมหมดแล้วเนี่ยที่ว่าควายป้อมน่ะมันก็บเหลือ
อ๋อแสดงว่าแก้ปัญหาให้พี่แก้วแล้วดีใจไหม <laughs> เราก็ว่าทำไมไม่คุมโคนปรากฏมันมีไก่
หนู
พี่แก้วไม่ต้องคุมละมันมีไก่พี่แก้วก็ทำขวดน้ำแทน คือยุทธการแต่งกิ่งให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ยุทธการแต่งกิ่งให้แล้วพี่แก้วก็ทำขวดสี่มุมทุกต้นเลยก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพี่แก้วขยันก็ทำให้มันครบไปเลยทำสองชั้นก็ได้แก้ขวดน้ำนี่ก็เวลารดน้ำก็เติมเข้าไป ไม่ต้องลดไม่ต้องแล้วก็คำนวณดูอย่างที่หัวหน้าบอกเมื่อกี้นะว่าโอเคน้ำขวดหนึ่งใช้เวลาระเหยน้ำซึมไปเวลาระเหยกี่วันแล้วก็จดไว้ นะแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างทั้งหมด หรือว่า ควบคุมต้นไหนไม่ได้ทำก็ได้ หรือว่าจะทำหมดก็ได้ แต่ว่าทดลองมาแล้วเนี่ยทำแล้วดีนะก็ทำเว้นไว้สักต้นไม่ทำก็ได้ไว้ควบคุมดูว่าไอ้ที่เราไม่ทำกับทำเนี่ยไหนมันดีกว่านะจะได้ตอบโจทย์ได้ แล้วเอาข้อมูลไปให้เกษตรอำเภอ ดูเนาะ ดีไหมโอเค เรียบร้อยขอบคุณมากอ่ะ